สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Skylander กับ ThipZester นั่นเองนะคะ ก็ห่างหายกันไปเกือบ 2 อาทิตย์ได้นะคะ ก็ขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ ไม่ว่างลงคลิปจริงๆเนาะก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนที่ติดตามช่อง ThipZester อยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยมีแต่ความสุขนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆทั้งปีนี้แล้วก็ตลอดไปด้วยเนาะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ช่วงนี้ก็โควิดระบาดอีกแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยออกไปไหนมาไหนก็ขอให้พก เจลล้างมือใส่แมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านด้วยเนาะแล้วก็ถ้าอยู่กับคนเยอะๆเนี่ยก็เว้นระยะห่างไว้ด้วยนะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวคนใกล้ชิดของเรานะคะ ก็วันนี้สำหรับวันนี้เนี่ย ThipZester ก็จะมาสอนวิธีการหากุญแจนะคะ กุญแจเนี่ยเอาไว้ทำอะไรเนาะสำหรับกุญแจเนี่ยเอาไว้เพิ่มขีดจำกัดให้กับตัวซัมมอนของเราตรงนี้นะคะคำว่าเพิ่มขีดจำกัดตรงนี้เนาะ ก็จะมีกุญแจเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด4สีนะคะ ทั้ง สีเขียว สีฟ้านะคะนี่เห็นไหมสีเขียวสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีส้มนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเรียกสีทองเนาะ มีอยู่ทั้งหมด4สีนะคะ4สีเนี่ยก็จะเป็นตามกรอบตรงนี้นะคะ อันนี้ Roller Brown เนี่ยเป็นกรอบสีม่วงนะคะ เห็นไหม Roller Brown สีม่วงถ้ากรอบสีเขียวเนี่ย จะใช้กุญแจสีเขียว เป็นดูที่กรอบนะคะ ถ้า Roller Brown เนี่ยเป็นกรอบสีม่วงก็จะใช้กุญแจสีม่วงนั่นเองเนาะสำหรับวิธีการหาเนี่ยจะหาได้จากที่ไหนได้บ้างนะคะ ก็วิธีแรกกดมาที่ Challenge ตรงนี้เลยนะ กวาดล้างทมิฬกดเข้าไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะ drop เป็นกุญแจมาให้นะ เป็นสีเขียวหรือว่าสีฟ้าแล้วแต่บางรอบที่จะ drop มาให้ แต่บางรอบก็จะได้เป็นแค่ทองเท่านั้นนะ รอบนึงเนี่ย ก็วันหนึ่งก็จะได้ทั้งหมด3รอบเข้าได้วันละ3รอบนั่นเองนะคะ วิธีที่2กดมาที่ฝึกนะ ตรงฝึกตรงนี้กดมาที่วันที่3นะคะ ตรงนี้เลยทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดให้ก็คือเพิ่มขีดจำกัดให้กับ Skylander 1ครั้งนะ ก็จะได้เป็นกุญแจสีฟ้า5ดอกนั่นเองนะคะ วันที่5ที่6เนี่ยไม่แน่ใจว่ามีไหมเนาะคือมันยังไม่ปลดล็อกนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือกดมาที่ภารกิจ กดมาที่ตรงอัปเกรดนะคะ อันที่2นะ ก็เลื่อนมาตรงนี้ก็จะมีกุญแจสีเขียวตรงนี้อยู่นะเห็นไหม ตรงนี้นะคะ ก็ทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดให้เหมือนกันนะ ก็จะขึ้นเป็น กุญแจมาให้นะ ได้สีเขียว7ดอกนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี่เห็นไหมด้านล่างก็จะมีสีฟ้าสีม่วง สีส้มให้ด้วยเนาะแล้วก็มีเงื่อนไขที่เขากำหนดให้ถ้าทำครบเนี่ยก็กดมากดรับได้เลยนะคะ สำหรับวิธีที่ 4 นะคะ ก็กดมาที่กิจกรรมนะ กิจกรรมตรงนี้เลยนะคะ ก็กดมาอันสุดท้ายนะคะ กิจกรรมซัมมอนตรงนี้ กิจกรรมตรงนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาตรงที่เขากำหนดตรงนี้เนาะ อันนี้จะจบลงในอีก 3 วันเท่านั้นนะคะ ก็แล้วถ้าวันครบวันที่ 3 ที่เขากำหนดให้ มันก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็คือการสุ่มซัมมอนนะคะ การสุ่มซัมมอนสุ่มตู้กาชานั่นแหละนะคะ ก็ถ้าครบตามที่เขากำหนดเราสามารถมากดรับได้นะ ก็ตรงนี้ตั้งแต่มันเริ่มตั้งแต่การใช้เลือกซัมมอนนะคะเนี่ย40 ครั้งก็จะได้กุญแจสีม่วงไปเนาะ อันนี้เป็นกุญแจสีม่วงทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าสุ่มซัมมอนเยอะๆเนี่ย ก็จะได้กุญแจตรงนี้สีม่วงไปเนาะ สำหรับวิธีที่ 5 นะคะ กดมาที่ซัมมอนตรงนี้หรือตู้สุ่มกาชาตัวซัมมอนนั่นเองนะคะ ก็จะมีตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นตู้ที่ 3 นะคะ ตู้อื่นมันจะไม่มีเนาะ เป็นตู้ที่ 3 ตู้ซัมมอนพรีเมียมนั่นเองนะ ก็จะเป็นครบรอบ ครบจำนวนครั้งที่เขากำหนดให้นะคะ ครบ 25 ครั้ง สุ่มซัมมอนเนี่ย ครบ 25 ครั้งนะคะ เราก็จะได้กุญแจสีม่วง 1 ดอกนะคะ ถ้าครบ 50 ครั้งเนี่ย ก็จะได้กุญแจสีส้มไป 1 ดอกนั่นเองเนาะ แต่ตัวซัมมอนเนี่ย ถ้าเราได้ตัวซ้ำนะคะ การเพิ่มขีดจำกัดเนี่ย นอกเหนือจากที่เราใช้กุญแจนะ นอกเหนือที่เราใช้กุญแจเนาะ นอกเหนือที่เราใช้กุญแจในการเพิ่มขีดจำกัดนะคะ ก็สามารถสุ่มตู้กาชาของตู้ซัมมอนนะคะ ก็ถ้าได้ตัวซ้ำอย่างเช่นสเตลเอลเนี่ย ขอบสีฟ้ากับขอบสีม่วงเนี่ย ส่วนมากมันจะได้ตัวซ้ำเยอะมากบ่อยมากนะคะสเตลเอลเนี่ยถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องใช้กุญแจในการเพิ่มขีดจำกัดนะคะ สุ่มตู้กาชาไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้สเตลเอลเพิ่มมากขึ้นนะ เพิ่มตัวซ้ำน่ะ เพิ่มมากขึ้นเนาะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ไม่เคยใช้กุญแจในการอัพเลยนะ ก็เปิดมาได้ทั้งหมด 5 ขีดเต็ม ถ้าเต็มขีดจำกัดเต็มเนี่ย มันจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ครบเต็มเนาะ ถ้าไม่เต็มเนี่ย มันจะเป็นขึ้นสีขาวๆแบบนี้ อย่างเช่นแฟตวิงเนี่ย ก็จะขาดอีกแค่ขีดเดียวนะ ทั้งหมดมีอยู่ 5 ขีดเนาะ ขาดอีกแค่ขีดเดียวจะครบแล้วนะคะ ก็จะขึ้นคำว่า max ด้วยนะ ตัวนี้ไม่สามารถกดได้แล้วเนาะ อีกวิธีนึงวิธีสุดท้ายนะคะ ในการหาเจ้ากุญแจตรงนี้ สมมติว่าเราหาแบบ กุญแจพวกสีเขียวเนี่ยได้เยอะมาก แต่สีฟ้าสีม่วงสีส้มเนี่ยมันไม่มีเลยนะคะ ให้แตะตรงที่กุญแจนะคะ กดที่ประกอบตรงนี้เลยนะ ก็สามารถประกอบได้นะคะ ประกอบกุญแจได้ ถ้าได้สีเขียวเยอะเนี่ย ก็กดตรงที่สีฟ้า แล้วก็กดคำว่าประกอบเนาะ แล้วก็กดบวกไปตรงนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าประกอบ ในการประกอบแต่ละครั้งแต่ละรอบที่เราจำนวนกุญแจที่เราจะประกอบเนี่ย ถ้ายิ่งเพิ่มกุญแจมากขึ้นเนี่ย ทองที่เราต้องใช้ก็ ต้องใช้จำนวนมากขึ้นเนาะ สำหรับทองนี่จำเป็นมากๆ ไม่ว่าจะเพิ่ม skill อัพ skill อัพอะไรแต่ละอย่างของซัมมอนเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะคะ ถ้ามีเพชรเยอะเนี่ยก็ไว้ไปซื้อทองดีกว่าเนาะ ทองนี้จำเป็นมากๆในการอัพแต่ละอย่างของซัมมอนนะคะ นะ ก็ถ้ามีสีเขียวสีฟ้าเยอะ จะอัพเป็นสีจะประกอบเป็นสีม่วงนะคะ กดที่กุญแจสีม่วง แล้วก็กดคำประกอบนะ แล้วก็กดนี้ 3ดอกนะคะ 3ดอกสี ฟ้าเนี่ยจะได้เป็นสีม่วง1ดอกนะคะ อันนี้มี6ดอกเราก็จะได้เป็น2ดอกเห็นไหม แล้วกดคำว่าประกอบ ค่าประกอบเนี่ยก็จะใช้ทอง 20,000 นั่นเอง ถ้าอยากได้สีส้มนะคะ กดที่กุญแจสีส้มเนาะ แล้วกดคำว่าประกอบนะคะ ก็จะมี กุญแจสีม่วง ต้องใช้กุญแจสีม่วง4ดอกนะคะ ถึงจะได้สีส้ม1ดอกนั่นเองนะ ค่าประกอบในแต่ละดอกเนี่ยก็จะใช้ 30,000 ต่อ1ดอกนะ โอ้โห ถือว่าเยอะมากๆในการใช้นะคะ ก็ถ้าแนะนำวิธีแนะนำนะคะ ก็ถ้าอยากจะปั้นสีเขียวขอบสีเขียวเนี่ยไม่ค่อยมีคนปั้นเท่าไหร่นะไม่ปั้นเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าในการปั้นมันจะเสียเวลานะ เพราะว่ามันแบบ damage อะไรมันไม่เยอะเท่าสีฟ้าสีม่วงสีส้มเนาะ ก็แนะนำว่าให้ปั้นสีฟ้าอย่างเช่นสเตลเอลเนี่ยทุกๆ ID ก็ส่วนมากจะใช้สเตลเอลเป็นหลักนะ ก็อยู่ได้เกือบทุกทีมเลยเนาะเจ้าตัวสเตลเอลตัวนี้นะคะ ก็ถ้าขอบสีฟ้าเนี่ยแนะนำว่าให้สุ่มตู้กาชาซัมมอนเนี่ยเอาดีกว่านะคะ อย่าใช้กุญแจเนาะ แต่กุญแจเนี่ยเก็บไว้พวกอัพพวกเจ้าตัว ขอบสีม่วงหรือขอบสีส้มจะดีกว่านะคะ เพราะมันจำเป็นแล้วมันหายากในการเปิดตู้กาชาเนี่ยหายากมากนะคะใน การได้ตัวซ้ำพวกขอบสีม่วงขอบสีทองในซ้ำในแต่ละตัวที่เราปั้นอยู่เนาะ ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวิธีการหากุญแจนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็กดไลค์ให้กันเยอะๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะพี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปนั่นเองนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ